โอ้เบาได้เบาพี่เบาได้เบา ปึ๊บ เอาออกแล้วออกแล้ว โอ้ย เออ เออ เอา <laughs> โอ้รถเลี้ยวเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดเลย เอา โอ้ไม่ขยับเลยครับ เอามาฝั่งนี้แล้ว เออ เย็นเย็นใจเย็นโอ้ มามาถึงก็เจอช็อตเด็ดเลยครับผม สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับหลังจากที่ไม่ได้มาอาหากันนานนะครับกับทีมงานผู้เฒ่าขาเดฟ ที่เด็ดกำมะลาใสนะครับมาฮะเจอหน้างานใหม่แล้วครับ เนี่ยรอบที่แล้วสองแปลงล็อกนั้น สองที่นะครับเขาได้สองที่นี่ที่ที่สามนะครับ แต่ว่าตอนนั้นผมมาถ่ายที่แรกแต่ว่าตอนเก็บงานผมก็ไม่ได้มานะนี่เขาเพิ่งจะเริ่มงานใหม่ครับวันนี้งานที่สามติดกันเลยครับ สามที่ก็แสนหก หกหมื่นแล้วก็ตรงนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่ต้องถามเขาก่อน เนี่ยแต่ถ้าตอนนี้มาดู เนี่ยตัวแรงฮะคูโบต้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ Turbo นะแล้วก็ หกสี่หนึ่งศูนย์ฮะจะเอา ตอไผ่ออกนะฮะนี่ฮะ เนี่ยเง่าไผ่นะเนี่ยเง่าไผ่นะ อึ๊บ อึ๊บ <laughs> อ่ะวันนี้ได้ดูของ ของแรงนะวันนี้ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะทีมงานนี้ นู่นฮะผู้เฒ่าขาเทพก็อยู่ไกลนู่น ตัวนะ โอ้ <laughs> เออนี่ฮะจอมพลัง มาถึงก็ได้เจอของมันเลยฮะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน ถ้า กอไผ่ถ้ามันเป็นตอแบบนี้นี่เอาออกยากนะครับเพราะว่ารากมันเหนียว ไม่เหมือนตอนที่มันยืนต้นอยู่นะตอนที่มันยืนต้นอยู่ยังพอมี ต้นมันโน้มลงให้นะอันนี้ ตอนะฮะตอเอา จัดไป เนี่ยค่อยๆเอาออกครับ เพราะว่ารถเรามันไม่ได้คันใหญ่เนาะค่อยๆแซะค่อยๆอะไร ไหนฮะ สองเผาทั้งสามคันเลย มีแต่คันแรงๆเอาลุบ เออ โอ้โหเหนียวมาก อ่ะเอายังไงต่อ เดี๋ยวครับโอ้สุดยอดจริงๆครับเขาได้งานสามสามล็อกใหญ่ๆเลยนะครับ นี่แปลงนี้ไม่น้อยนะครับนี่ ผมว่าน่าจะมี หก หกไร่ได้นะตรงนี้นะเนาะ ทำเป็นอันเดียวหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามาถึงยังไม่ได้คุยกันเลย อุ๊บ อ่ารถแรงไม่แรงไม่สำคัญนะอยู่ที่ใครขับแค่นั้นแหละเอา เอา เออ เออ โอ้ เอา แต่ข้างโน้นข้างนี้เดี๋ยวก็ออกแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โอ้ตกข้างโน้นนั่นน่ะ โอ้ โชเฟอร์ไม่ดูฝั่งนี้เลยรถจะตกอยู่แล้วเนี่ย ดัน โอ้ คูโบต้าเจอ กอไผ่ กอไผ่บ้านนะครับ ไอ้ที่กอใหญ่ๆนะ ภาษาบ้านผมเรียกกอไผ่บ้านโอ้ย จะออกไหมเนี่ย ฮะมันต้องออกฮะ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะ อึ๊บ อ่าจะออกแล้วน่ะ โอ้เดี๋ยวมาดูฝั่ง ไปอยู่ฝั่งโน้นดีกว่า เฮ้ยโกแขกเชียร์มวยเหรอ <laughs> โกแขกเชียร์ไม่เชียร์มวยเลยอ่ะ <laughs> โกแขก โกแขกมันลุ้นรถเหมือนเชียร์มวยเลย อ่ะ โอ้ แรงใช้ได้แล้วฮะ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ระวังระวังโอ่งเขานะพี่ <laughs> โอ่งแดงแตกนะ โอ้เสียวโอ่งแดงจริงๆเลยกับหางรถเนี่ย ปึ๊บ ถ้าโอ่งแตกนี่ไม่ได้ตังค่าจ้างเลยนะเนี่ย <laughs> เออ โอ้จะไหวไหมเนี่ย นี่กินฝืดเลยฮะ เจอ กอไผ่ใหญ่ๆอย่างนี้ งานหยาบเลย ปึ๊บ เอาออกแล้วออกแล้ว โอ้ย เออ เออ เอา <laughs> โอ้รถเลี้ยวเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดเลย นี่ฮะ คูโบต้า เผาเขาทนนะเผาหน้าเนี่ย เอาไปทางไหนเนี่ย เอา โอ้ไม่ขยับเลยครับ ต้องหาพี่ใหญ่ช่วยแล้วมั้ง <laughs> พี่ใหญ่ไปโน่นแล้วโน่นโน่นโน่น สองคันไม่มาใกล้เลย อ่ะ มาลุ้นช่วยเสียเขาหน่อยว่าจะออกไหม อึ๊บ เออ โอ้โหเหนียวมากเหนียวมากเหนียวมาก เอามาฝั่งนี้แล้ว มาฮะโอ้โหนึกว่าจะหมูฮะไม่หมูซะแล้วงานนี้ เออ เย็นเย็นใจเย็นลูกพี่ <laughs> เออ ไหวหรือเปล่าเนาะนี่ เนี่ยย้อนแสงอีกแล้วผม อึ๊บ โอ้ทั้งงัดทั้งดัน <laughs> ยกล้อหลังเลยว่ะ <laughs> โอ้แรงจริงๆอ่ะ ไม่ใช่รถนะคนขับ เนี่ย โอ้เบาได้เบาพี่เบาได้เบา ใจเย็นใจเย็นโอ้โห โอ้โห โหดจริงๆอ่ะ โอ้เอา เอาคันใหญ่มาดันช่วยหน่อย โอ้ฮะพี่ใหญ่เรามาแล้ว เอาออกแล้วออกแล้ว เออ บอกแล้วอย่าให้โมโห เอาจนได้ฮะ โอ้ เอ้ย โอ้เอาจนได้ครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ไม่ยอมรถนะยอมคนยอมใจคนมากฮะสู้ สู้มากเลย เนี่ยตอนแรกผมนึกคิดว่าไม่ออกซะแล้ว เนี่ยโอ้โห สุดจัดสุดจัด อ่ะ ไปไหนต่อ